เดี๋ยวผมจะแกะตุ้มตอนให้ดูเลย เพราะว่ามะละกอเขาไม่มีเปลือกนะครับ แล้วเขาออกรากตรงไหนนะครับ ต้นมะละกอต้นนี้เป็นต้นกระเทยนะครับ สังเกตนะครับ สุดเอื้อมมือผมเนี่ย ลูกเขายังไม่ติดเลย ผมทำการตอนไว้ การตอนเนี่ยเริ่มออกรากแล้วเขาออกรากตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ พิสูจน์กันเลยว่ารากเขาออกตรงไหนนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเปลือกที่จะให้เราลอก แต่มันมีวิธีการที่จะทำให้รากเขาออก เดี๋ยวต้องไม่ได้ ถ้าดึงตรงนั้นมันจะขาดนะครับ ต้องเปิดตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยล้างเอาตัวขุยมะพร้าวออก จะได้เห็นว่าตอนที่รากเขาออกอ่ะเขาติดแล้วเขามายังไงนะครับ อ่ะเอาขุยมะพร้าวออก เห็นไหมฮะ คือรากเขาเนี่ยจะออกมานะครับ แต่ว่าการสมบูรณ์เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าเราอะตอนแล้วเนี่ยเราทำให้รากเขาตรงช่วงนี้เขาขยายได้เยอะขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าผมเอาอะไรใส่ไว้ข้างในนะครับ เพื่อให้รากเขาออก คือที่ผมแกะนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นนะครับ ว่าผมเนี่ยตอนด้วยวิธีไหนแล้วทำยังไงให้รากเขาออกนะครับ ไม่ได้หมายความว่าแกะแล้วเอาไปลงปลูกนะครับ ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือแกะให้ดูเลย เราจะได้เห็นเลยนะครับว่าเวลาเราตอนมะละกอเนี่ยต้องการให้รากเขาออกดูที่เขาไม่มีเปลือกที่จะให้เราลอกอ่ะเราจะต้องทำวิธีไหนนะครับ ปึ๊บนี่ครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาล้างให้ดูว่า ส่วนที่รากเขาออกอ่ะเขาออกได้ยังไงนี่ฮะนี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ผมนำไม้นะครับ เอาไว้ยัดเข้าไป ตอนที่เราผ่าเป็นปากฉลามขึ้นมา นำไม้ยัดเข้าไว้นะครับ เพื่อให้เขาห่างจากลำต้น เขาถึงจะสร้างรากออกมาตามรอยแผลเนี่ยเราไม่ต้องไปลอกเปลือกเพราะเปลือกไม่มีใช้วิธีนี้เขาก็สามารถออกรากให้เราแล้วนำไปปลูกได้เลยเนี่ยฮะรากเขาแข็งแรงนะครับนี่รากใหญ่ด้วย สมบูรณ์มากนี่อันนี้คือผมแกะให้ดูนะ จะได้เข้าใจนะครับว่าง่ายๆเองนี่ฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงที่เป็นปุ่มใหญ่ๆตรงนี้เป็นไม้นะครับ ผมใช้ไม้ไผ่ที่แห้งๆผ่าเป็นปากฉลามไม้ไผ่ยัดเข้าไปเขาจะอ้าออกมานะครับ แล้วก็จะมีรากออกมาเลย ตามนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มล้อมมาตามแผลเห็นไหมฮะที่เราทำไว้เนี่ยเขาจะมีรากหมดเลย ถ้าเราปล่อยให้นานกว่านี้รากเขาก็จะยาวออกมานะครับ ตอนที่เราลงปลูกพวกนี้จะขยายออกมาเป็นรากทั้งหมดนะทีนี้นะครับเคล็ดลับก็คือพอเราตอนแล้วเราได้รากแล้วนะครับ เราตัดเอาไปลงปลูกเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเราจะต้องบำรุงเขาดีๆนะบำรุงปุ๋ยคอกให้ดีๆ เพราะว่ารากแก้วเขาไม่มีเขาจะมีแต่รากแขนงรอบๆนะครับ แล้วเลี้ยง รากให้เขาอะโตขึ้น แล้วรากพอรากขยายเราสังเกตยอดเขาแตกขึ้นมาใหม่ถ้ายอดแตกใหม่หมายถึงรากข้างล่างเนี่ยเขาเริ่มขยายเขาเริ่มขยายออกมา แล้วถ้าเขาเริ่มติดดอกอีกรอบนึงนั่นหมายถึงว่าเขาขยายตามพุ่มทรงพุ่มได้แล้วนะครับ คือรากขยาย แต่ที่สำคัญคือไม่มีรากแก้วนะครับ ตัวนี้จะขาดระบบรากแก้วไปนะครับ จะมีแต่รากฝอย